คืออยากมาดนล่ะลูกชิ้นบ่ได้กินดน ปึ๊บปึ๊บป้าดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งสีเด้อครับผม ปวดบ่แม่นเนื้อเราก็สิเอ็นลูกชิ้นเอ็นนะครับผม สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี น้องนาวินทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะมีน้องนาวินกับสีพาพี่พาน้องอันมากินลูกชิ้นพี่น้องเจ้าแซ่บในอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับผมน้องนาวินกับบ่ได้ถ่ายขั้นตอนการไปซื้อให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมน้องนาวินก็ซื้อมาแล้วนี่เป็นฮอทดอกนะครับผม พอดีน้องนาวินเห็นเขากินในอันนี้น้องนาวินอยากนะครับผม น้องนาวินก็ซื้อมานะครับวันนี้พอดีน้องนาวินคิดอยากนะผมก็เลยซื้อนะครับผมมากินให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำลายไหลกับน้องนาวินก่อนนะจักบาทนี่พี่น้อง มีฮอทดอกแน่มีลูกชิ้นแน่นะครับผม หลายอย่างนะครับผมสิพาพี่พาน้องมาน้ำลายไหลนะครับผมลูกชิ้นนะครับ นี่น้องวินกินลูกชิ้นคิดอยากครับผม เม็ดให้พี่น้องน้ำลายไหลอีกแล้วนะครับผมเหมือนนี้ นี่นะครับผม สิประมาณนี้นี่ก็สิเป็นน้ำจิ้มนะครับผมน้ำจิ้มนี่ จิ้มห่อ นี่ นี่ก็เป็นผักเขาเด้อพี่น้องแล้วน้องวินสิจัดการใส่ผักผักนะครับผมอันต่อไปน้องวินทำการจัดจานแล้วก็ไปทำการซิมกันเลยนะครับผมขอบคุณครับ นะครับผมน้องวินทำการจัดจานแล้วเด้อบานเอาผักใส่พี่น้อง ผักเขามีเท่าไหร่ก็ค้นใส่เลยครับ อืมผักเขามีหยังเนี่ย กินแบบแซ่บๆพี่น้อง คืออยากมาดนล่ะลูกชิ้นบ่ได้กินดน เดี๋ยวมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องน้ำลายไหลอีกน้ำจักบาทนี่ ใส่เลยพี่น้องกะหล่ำเฮา ใส่ลงไปน้ำเกลือหัวเกลืออันนี้เฮานี่ล่ะ พริกแห้งแนวขาดบ่ได้พริกทอดพี่น้องเลย น้องนวินมากมากพริกทอดนี่ ใส่ลงไปประมาณนี้นี่ ลำแน่นี่แน่ ถั่วพริกทอดพี่น้องเดี๋ยวมานี่ขั้นตอนต่อไปจากบางบอนถึงลาดกระบังฉันคิดถึงเธออยู่อย่างนั้นไอ้เรามันไหลกระตังจะหมดฉีกคิดเรื่องเธอและฉันนัตติชาโปรดกลับมาทั้งเวลา สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี น้องนาวินทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะวันนี้กลับมาพบกับน้องนาวินอีกผู้เก่าผู้เดิมนะครับเนาะมีน้องนาวินสิให้พาน้องมากินลูกชิ้นพี่น้องครับน้องนาวินได้ลูกชิ้นมาน้องนาวินเห็นเพิ่นกินอยู่ในช่อง YouTube หน้าผมกับช่อง TikTok พาโทเป็นตาเสียบน้องนาวินก็เลยมาว่าคิดว่าน้องนาวินก็เม็ดในพี่น้องไล่แตกอีกก็นะวันนี้ลูกชิ้นงามๆพี่น้องได้มาหลายอย่างครับผม แล้วก็ได้มาพริกทอดมานำพี่น้องนี่พริกทอดของมักน้องนาวินเลย เจ้าเก่าตลาดพี่บูลครับผมพี่น้องลูกชิ้นทอดแซ่บๆแล้วก็ผัก ผักที่ใดก็คืออันนี้ผักหยังก็ว่าโหระพาถั่วพริกทอดกะหล่ำจักหน่อย แนวขาดบ่ได้สูตรเด็ดลูกชิ้นร้านนี้ก็คือ น้ำจิ้มพี่น้องแซ่บอีหลีนี่น้องนาวินสิทำการแจะลาดกันเลยนะครับผม สูตรเด็ดก็คืออันนี้น้องนาวินสิบ่ใส่ถ้วยนะครับผมสิเทราดใส่เลย มันจังอันนี้พี่น้อง ครับน้องนาวินทำการเทแล้วครับผมบาดนี้ที่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บป๊าดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งสีเด้อครับผม ปวดป๊าดโธ่ พี่น้องครับพี่น้องเบิ่งสีแล้วผมขั้นตอนต่อไปน้องวินสิมาทำการซิมกันเลยนะครับผมบัดนี้ไปซิมกันเลยนะแรกน้องวินขอซิมตัวใดว่าก่อนวะ
คำครับ
ตัวนี้ละ นี่พี่น้อง คำยังไงโอโอเลยนี่ขออนุญาตพี่น้องมากินกับน้องนาวินเด้อวันนี้น้องนาวินได้ลูกซีนพี่น้องมาแต่โรงเรียนนะครับหลังจากเลิกเรียนนะผมนี่ อือหือ จับ น้ำจิ้มน้ำจ้ำไปพี่น้อง อือหือ อือ อือหือ เบิ่งน้ำจิ้มซ้ำๆพี่น้อง ลูกชิ้นตัวนี้เป็นลูกชิ้นลูกชิ้นเนื้อครับผมบ่แม่นเนื้อเราก็สิเอ็นลูกชิ้นเอ็นนะครับผม ไม่รู้รักเขาอยู่นี่หมกพริกทอดพี่น้องเคยกินบ่ ผมไปกินร้านเพิ่นประจำแซ่บอีหลีครับ อืม เดี๋ยวอาการเผ็ดเลยพี่น้อง อืม ลุงสินต้มมีผักโหระพาด้วยพี่น้อง อือหือ อืม อื้อหือ บรรยากาศตอนแลงๆพี่น้องลมเย็นๆ ไม่เฮ็ดให้พี่น้องน้ำลายไหลกินลูกชิ้นมื้อนี้ อื้อหือ อืม หมาโบราณก็วนหิวข้าวพี่น้องเพิ่นหิวข้าวมันวนน้องนาวิน อื้อหือ คุยน้ำจิ้มซ้ำโอ้น้ำจิ้มแซ่บดีพี่น้องอืม อื้อหือ อืม พริกแห้งทอด อืม วันนี้ว่าสิเอาแม่จ๋ามาถ่ายนำอยู่พี่น้องเพิ่นบ่ถ่ายนำเพิ่นนอนเว้นว่าซั่น แม่จ๋าบ่ถ่ายคลิปนัวว่าซั่นบ่ถ่ายดอกเพิ่นว่า น้องวินเล่นมาผู้เดียวมันเผ็ดบ่อยากให้เพิ่นมากินเผ็ดนำนะพี่น้องน้องวินเลยบ่ให้เพิ่นมาถ่ายนำนะครับ มาครับแม่จ๋า แกงหัวเลยแม่จ๋าบ่กินนำน้องเอาเบิ่ง อื้อหือ ครับ ผักกระแทมมาตลาดเพิ่นพี่น้อง จำซ้ำเลย ปลาโถ อื้อหือ อื้อหือ น้องพี่น้องมันนั่งซิมกับน้องให้เป็นเด้อ แซ่บอีพี่น้องรสชาติดี อืม น้องวินสิแนะนำนะครับผมก่อนสิไปกินลูกชิ้นเพิ่นเพิ่นลูกชิ้นมันเผ็ดดีก่อนสิไปกินหนึ่งก็คือกินนมห้องท้องไว้ก่อนหรือกินข้าวห้องท้องไว้ก่อนจักหน่อย เพราะว่าลูกชิ้นเพิ่นเป็นรสรสชาติจัดนะครับผมไปกินแล้วน้องวินตัวนั้นน้องวินบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงน้องวินไปกินลูกชิ้นเผ็ดๆเจ็บท้องไปเลยพี่น้อง คันที่ก่อนสิไปกินก็กินนมห้องท้องเพื่อให้เคลือบกระเพาะไว้ซะก่อนนะพี่น้องนี่ครับ อื้อหือ อื้อหือ อืม น้องม่ำ อื้อหือ ฮอทดอก ราดซ้ำๆ อื้อหือ อื้อหือ แม่จ๋าเป็นจมให้เป็ดเนาะ เพิ่งเข้าสวน อร่อย อื้อหือ พริกปากเลยพี่น้อง อืม ของแซ่บ พริกแห้งทอด อืมติดปากเลยพี่น้อง แซ่บหลายติดปากเลยอืมฮอทดอก อื้อหือ ทั่วกับจิ้ม มัน ไอ้หม่อนพี่น้อง มาน้องเวียนซื้อหม่อนนะครับผม อื้อหือ อื้อหือ กัดพริกสดใส่น้ำด้วย อืม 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 อืมเจ้ อื้อหือ เป็นสุดท้ายแฟนสวย แต่แฟนสวยเนาะ น้ำจิ้มซ้ำอืม อื้อหือ แซ่บขอบคุณครับผมก็สิขอลาพี่และน้องไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
นี่น้องนาวิน
ฝากไปกดติดตามเพจอ้ายนาวินพาชิมนำเด้อ เพจเปิดใหม่นะผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้น้องนาวินนำเด้อเป็นกำลังใจจากช่องเล็กๆนะผม กดกระดิ่งให้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากน้องนาวินนะผมน้องนาวินขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะผม ขอบคุณครับลาแล้วนะครับผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะครับผมบ๊ายบาย